สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่ สิบสอง ค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่คำแปดสี่สามนะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะ พี่น้องเอาแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเขามาเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขความฝันนะคะ พี่น้องคะวันนี้นะคะ ในคลิปนี้เนาะปู่เราก็มีความฝันมาฝากเม็ดเดียวคือกันพี่น้องเอาแนวทางวันนี้นะคะ ของปู่คำแปดสี่สามนะคะ ความฝันของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าเดินพร
ค่ะปู่คะ
เป็นไอ้เกี่ยวเลข ฝันก่อนให้เอาเลขตารางก่อน
เอาอันใดก่อนก็ได้ค่ะปู่ว่าแต่ได้มื้อนี้ล่ะค่ะปู่
เออเอาเอาเลขเดี๋ยวจดเลขฝันไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ศูนย์สามเก้า
อ่าเลขฝันนี่ศูนย์สามเก้าค่ะ
เอาเลขจุดธูปไปในเด้อห้า ห้าไอ้ปูไอ้เอ่อฮอมโพเพิ่นให้ มันเป็นสองสองเก้า
สองสองเก้าติค่ะปู่
แต่ว่าคล้ายๆคล้ายๆแปดแล้วเลขเก้าคล้ายๆแปดมันจะเป็นสองแปดก็ได้นะ
สองสองเก้าแล้วก็สองสองแปดติคะ
แล้วเกิดเกิดเป็นสองแปดก็สิเป็นสองแปดเนี่ย หรือกับว่าแน่อาจจะเป็นสองสองแปดได้ก็บอกว่าถือ
ตัวใดนะคะปู่
แต่ว่า กับฝันนี่คล้ายๆว่ากับฝันคล้ายๆกันที่เนาะ
ปู่คะอันเลขธูปนี่สิเอาสองสองเก้าแล้วก็ตัวใดอีกนะคะปู่
เออ เกิดเลขฝันกับศูนย์สามเก้าละเลขฝันน่ะนะ
บ่เลขธูปไหมคะปู่
เลขธูปสองสอง แต่ว่าตัวตัวท้ายมันสิเป็นแปดหรือสิเป็นเก้าหรือแต่ว่าเบื้องเรามันคล้ายๆเก้าคล้ายๆแปดนะ
ค่ะ
เออแต่ว่าเอ้าเขาเป้าอยู่ตัวในเลขธูปนี่ได้มันนี่เลขกลางมันเนี่ย
ค่ะ
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสองค่ะ
เอ่อเจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดค่ะ
เอ่อ แล้วมันนี่จับคู่กันเนี่ย
ค่ะ
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปดค่ะ
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้าค่ะ
อืมเอา ห้าแปดเก้ากับห้าเก้าเจ็ดนี่ ล็อกไว้นะ
ห้าแปดเก้า
กับห้าเก้าเจ็ดร้องเลย
เอาปูมันมีสามตัวนี้มีจะคูคะ
เอ้ามันมีหนึ่งสองมีเลขสองคู่ตัวนี้แหละ
เลขสามตัวไหมค่ะ
เออ
มี
มันมันจริงเอาเอาเด่นไว้ที่ห้าเก้าแปดครับ ครับเอ่อสี่แปดเก้ากับศูนย์แปดเก้าเด้อ
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้าสี่แปดเก้าครับ ครับห้าแปดเก้านี่นะห้าเก้าแปดครับ ห้าเก้าเจ็ดนี่กันไว้
ค่ะ
เออ ตัวเดียวกูโลละทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี่เฮ้ยทั้งเลขฝันทั้งเลขเอ่อ
ค่ะ
ตารางนะ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
ล่างเด้อหกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
เอ่อเน้นไว้ที่ หกศูนย์กับ เจ็ดศูนย์เด้อเลขล่างเด้อ
ค่ะ
อ่าหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์
ค่ะ
แล้วศูนย์แปดมัน เออ นะมันเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์ออกมาแห้งไป
จ้าบัว
เออเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์ออกมาแดงศูนย์แปดลองไว้กันไหม
ค่ะ
เลขบนก็เอา เด่นที่ศูนย์แปดเก้าสี่แปดเก้าห้าแปดเก้านี่ละ
ค่ะ
ห้าเก้าแปดกับห้าเก้าเจ็ดนี่กันไว้ อ่า
ค่ะ
เป็นไหนครับบ่
คักเลยล่ะค่ะปู่
อ่า
ฝันในลักษณะเดียวกันกับอันเมื่อวานนี้มันบ่ค่ะปู่นี่
แต่ว่ามันเห็น มันนั่งที่สันเขานะก็เปิด เปิดบาตรออกเอา เห็นตัวเลขอยู่ในไอ้บาทไหมเอ๊ะว่า
อืม ค่ะปู่
คือแขนเนี่ยแล้วบัดนี้ว่าจะเป็นเป็นศูนย์สามเก้าไหม
ค่ะ
แต่มาเลขทูปก็ได้เป็นสองสองเก้า เอ๊ะ
ค่ะ
คล้ายๆกันตัวนี่วะ
ค่ะปู่
อืม อืม เอา นี่เท่านั้นเอาเอาเอาตัวเด่นไว้ทางหน้านี่เด้อ
ตัวเด่น
เออเลขสามตัวตัวเด่นเราไปทางหน้าเนี่ย เกี่ยวไป เออ
ค่ะค่ะปู่คะ
เอา ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ
สี่แปดเก้า
ค่ะ
ห้าแปดเก้า
ค่ะ
อ่านี่เด่นสุดเลยเด้อ
จ้า
ร้องไว้กับห้าเก้าแปดกับห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
อ่า เลขล่างเลย
ได้ค่ะปู่คะ
อ่าเลขล่างกับเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์นี่ละ
ค่ะ
เออศูนย์แปดกันไว้
ค่ะ
ส่วนเลขฝันนี่ก็บ่ให้ฟังสิดอกนะมันมาเข้าเป้าคือบางหัน
เนาะปู่เนาะวันนึงโอ้เขาเป่าอีหลีเนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
แต่ว่าคือเด้คือเด้
คือบ่ค่ะปู่
คือเด้ไอ้เนี่ยไอ้ ทั้งทั้งฝันทั้งธูปเนี่ยพอๆกันนี่
อืมค่ะปู่
เออ ทั้งฝันทั้งเลขธูปน่ะ
จ้ะ
มันมันเห็นว่าชัดนะตัวไอ้เลขธูปตัวท้ายมัน แค่ว่าเลขเก้าหรือใกล้ว่าเลขแปดแต่ว่า มันจะเป็นสองสองเก้า สองสองเก้าหรือสองสองสองแปดไว้กันบ่
อืมค่ะปู่ได้ค่ะ
เออ แต่ว่าความมันกับมันตัวนี้นะมันสองสองเก้านี่นะสองสองเก้านี่นะเลขเลขเลข เลขธูปอ่ะ
ค่ะ
เลขฝันหนึ่งก็ศูนย์สามเก้าเลขฝันหนึ่ง
ค่ะปู่
มันจะมาศูนย์สามเก้าที่ดีหน่อยนะเลข เพราะว่าฝันเอาแก่นๆนึง
ค่ะ
นอนไปประมาณสมครึ่งชั่วโมงคือกันละ
ค่ะปู่
พอดีก็เลย นะไป ขึ้นเนี่ยก็เลยไม่สงน้ำสงน้ำแล้วมานั่งหลินนั่งหลินอยู่นี่นะอยู่ไอ้ในห้องนี่นะ
ค่ะ
อืม อืมเขาเงียบเราไม่เท่านั้นละ
จ้าได้ค่ะปู่คะ
อ่า จ้ารับก้อน
ค่ะ
มีมากจะมีค่าอะไร ถ้ามันเกินความจำเป็นมีน้อยจะกลัวอะไร ถ้ามันเพียงพอเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เอ๊ะ อยู่เย็นเป็นสุขเทพรักษาเทวดาคุ้มครองเจริญเจริญ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ตามเอฟซีทุกๆคนนะผู้ติดตามเด้อ
ค่ะ
ที่เราพ่อพ่อนำกันทุกคนทุกคนนะเจริญเจริญ
จ้าสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้ก็สิมีทั้งเลขตารางเนาะแล้วก็เลขความฝันแล้วก็เลขธูปนะคะพี่น้องคะเลขตารางค่ะห้าเก้าสองแถวบนนะคะแถวล่างเจ็ดศูนย์แปดปูจับคู่ห้าเก้าแปด ห้าแปดเก้า ศูนย์แปดเก้า สี่แปดเก้า ห้าเก้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะล่างเจ็ดศูนย์ หกศูนย์กับศูนย์แปดเลขความฝันศูนย์สามเก้าเลขธูปสองสองเก้าแล้วก็สองสองแปดมื้อนี้ปูแล้วเน้นห้าแปดเก้า ศูนย์แปดเก้า สี่แปดเก้าล่างเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์พี่น้องคะ เอาสำหรับแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เขาความฝันนะคะ ความฝันปูเราก็โทรมาช่วงเวลานี่แหละพี่น้องสี่โมงนี่แหละ เมื่อนั้นเมื่อนั้นปูเราโทรมามาค่ำกว่านี้เนาะพี่น้องปูเราโทรมาหกโมง อืมพี่น้องงวดที่ผ่านมาปูเราโทรมาหกโมงนะคะบัดนี้ปูเราอ่าโทรมาสี่โมงนะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางอ่าจากปู่คำแปดสี่สามแนวทางข้ามโขงแรงนี่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามนะคะ แนวทางข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องว่าเท่าสุขุสุขอนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ